เขาเจ้าล้วนแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่นั่นเอ้ยแหน่นใส่แดนบ่เห็นบุญดันบ่เหยียบ สบายดีสุขุสุคนสุหมงสุบอน พบพอกับสองน้องแคทคือเก่าฮาว่าว่าระวังก้นเอ้ยแหน่นเด้อผัดแห้งกับเพิ่นผัดแห้งกะ มามาพี่น้องมุกหน่อไม้ไว้ใส่ผ้าขาวเพนมาอื่น
แล้วยังยิบทอดปลาให้ร้านพยาบาลก่อนลูก ให้จานให้ก่อนให้พ่อใหญ่กลางโต๊ะให้ ไม่ได้จาน ขาวลูกก่อน
เอลดีขนาดเนื้อเอ้ยค่ะตั้งกล้องนี่ก็ได้ ทุจ้านะลูก เนื้อเอ้ยอย่าฮุบไปเล่นลูก
หมอผมไปเยี่ยมเขียนขึ้นมาไว้ แพง
คุณนะคะจะไป
เอาบ่แม่ เสียงอันเดียวกัน
ไปดีเด้อ ทำไม
เห็ดได้ได้สู้คือเห็ดบ่เป็น เออ
โอ้ย
หำ
ลานกันเนาะ
เออแม่ป้อนเขาเออ
เอาใส่ลูกก่อน นี่นี่บอก
เห็นยังเว้ย ห่อกระต้มดิ
เออ
บ่ได้ห่อไม้
ห่อไปตองเฮ้ย
เออผมเป็นหรอกเฮ้ยห่อลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
สู้เอาคือแหลมสู้บาดนี่เอ้า
ใหญ่เด้อ
เห็ดบ่เป็นล่ะเนาะ คนบ่เคยเห็ดเนาะ
พวกบอกเล่าลูก
เออ
ให้เราป้อนร้านเรา
เอาใหม่จิ้มคุณน่ะหมักไม่จิ้มแข็ง
มาจิ้มแกมีบ่ปะน่ะ
จองมึงเห็ดอะไรจอง
ไปบ่ได้ถือมาซะแต่เก่าได้ถือติดถุง
โอ้ยงอกแต่กล้องลานน่ะ
ยับมาอีก
ไปสิเห็นแต่ฉันยังบ่เห็น
เอ้ยเห็นเลย อันนี้ใครกินมันเนี่ยห้ามหน่อยบ่แต่ว่า
แมวเทศเอามาให้ลูกมัน
เอาน้ำแน่ลูกก้อนเอาน้ำแทน
บ่ซื้อมา
น้ำเด้ก้อนน้ำขวดน้อยพยาบาลนะลูก
ซึ่งใช่แหละ
แล้วได้ชื่อห้ามเลย
เอ้ย
ไม่มึงกินข้าวแรงมาแล้ว
กินแล้วกับลาบไก่
แค่กินแล้ว
ยัง
ลาบไก่แต่ไม่ใช่
แต่กินพร้อมกันหมดแล้ว
ตำหมูเพชรแซ่บเลยนะ
เทสเฮา
เสียแต่บ่มีข้าวปุ้น
ชิมเบิ่งหน่อยเด้อเฮ้ยว่ามันจางหรือมันเค็ม
แฮม โอ้ยมันคือเสกเลขอย่างเนี้ยชื่อว่า
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเออโกโกโกโอ้ยไปกับตาย
มุกหน่อไม้เจทรายหั้นนะพี่น้อง
ป้าหญ่านั่งยังย่อมันก็มึนตีนแหละ โอ้ยกินโลดกินโลด
เจ้าน้อยเจ้าน้อยนางก็สิตอบว่าบ่ได้เฮ็ดประกวดอีกเด้ นางบ่ได้ยอมหับได้พี่น้องเอ้ย
ไม่เห็ดประกวดนะ เห็ดไปกับแกกินคือเก่า
กิโล
โอ้ได้ใส่ลูกสาวหล่าใส่ลูกสาวหล่าใส่ลูกสาวหล่านะสิสิเอาเอาใส่ลูกสาวหล่า
โอ้ กิโล
พี่
รั่วแล้ว
รั่วแล้วรั่วแล้ว
รัวแล
ใช้ลูก้เท้ากกเด้
ว
แล้วลูกสาวกบเด้
ลูกเท้ากกเลยฮัม
ถือโอกาสเอาข่าวดีให้ย่าเลยเนาะ
เอาอุ้ยหาบข่าวดีติ
แม่น
ว้ายขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สองนี่ก่อนเนาะ แม่น้องเพชรยังเมื่ออาบน้ำอยู่
เฮาก็มีแต่เดียวนี้
หัวจากสิมาก็พ่อมาเข้าครัวอยู่คู่มือได้เนาะสนะ โอ
อะไรสิ้เมื่อแล้วเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้
เนื้อเอ้ย
เฮาก็มีบ่
มี
พักแห้งบ่นะ
ห้าสิบบาท
พักแห้งงาม
หายได้ป่ะกราบขอบพระคุณหลาย
งามกว่านี้ก็บ่มีพักแห้งแบบ
น่ะ
มันยังหำมันน่ะมันแก่
ๆบ่เด้อเขาให้เองแต่ซ้ำนี่ เขาให้เองซ้ำนี่
ยาเชิญได้อสแม่ ยาเชิญน้ำ เอาอยู่ใส่
ห้องแล้วขึ้นมาเลย
ห้องไปห้องกันตอนเธอขึ้นมาบ่
เออมารับเขาดิ
บ่อันตัวงามๆก็บ่มีเด้อในชอบคุยน่ะ
โอ้ยใส่
เดี๋ยวแล้วเขาเลือกใหม่คือจำนี่
ได้เลยซ้ำนี่กับป้าเอ้ย
ได้ได้ไปตรง
ไข่นั้นต้มบ่ได้ต้มหยัง
ต้มคะแนนก็ได้ได้ไข่
หมายถึงผักกะแยง
ต้มให้ก็ได้
ต้มเบิดได้
ฮะ
อันนี้นั่น
ไม่ใช่ต้มเบิดในทงยาง
นี่เด้อสองคนยาดำกับเจซ้ายเนาะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งเด้อ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งผู้ผาเงินให้เฮาใช้ก็ได้
คนละลายเด้ อ ใหญ่ใจดี
เออ
ทางทางใดเนาะ
ให้อายุมั่นขวัญยืน
พี่สาวเนาะ
สาวทางไทยบ่
ยังอยู่ในมี อุ้ยลูกมันเจ็ดขาดมันจะเป็นโทษนะฮัน
โอ้ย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 
อาจจะจับเองโอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้
โอ้ได้เลยเด้อนี่เด้อได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ขอบ
อ ให้ร่ำให้รวยกิจการงานหุ่งเฮืองอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่เด้อ
ขอบมุกขอบใจนะ
ขอบคุณละลาย
สาธุ
อ่ะเฮ้ย
พวกเขามีกระเป๋าไหนแล้ว
โดเจ้า
โอ้ยอย่าวนอย่าวน
เจ้าก็ได้รับข่าวดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ลูกเบิ่ง
อย่าไปยุบตัวนั้นเด้ออย่าไปยุบตัวนั้นเด้อ
เอามาให้ได้เหี่ยวเงินน้ำเจ้า
ไอ้เนื้อไอ้เนื้อ เจ้าอย่ามาเหตุเจ้าอย่ามาเหตุ
เอาบ่ได้
เอาเงินกีบก็ได้เนาะให้ย่านะหรือเงินมีเงินบาทบ่
เฮ้
มีอยู่เงินกีบนะซ้ำ
มีแต่ มีแต่ใบพันนี่แหละ
บ่เอาเงินกีบก็ได้
กีบให้เราโลด
สามแสนเลย
อ่ะเกอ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 โลกาเกอโกเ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 ก
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณ พี่สาวหรือว่าเอื้อยหลายๆเด้อที่
กะเอาไปนะเอาไปนะ
ซอย กำลังใจเนาะ
บ่ให้งานนี่
ให้มาอยู่เนาะ
ให้มาหนึ่งพันไก่ขอให้ได้ไปหนึ่งร้อยล้านเด้อพี่เด้อ
เอา
ยาเชิญก็ได้หาร้อยได้บาทนี่ ได้เป็นเงินกีบได้ยาเชิญ อ่า หับได้
ขอบคุณเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ดีไม่แห้งคือกันมีแต่ความสุขความเจริญสาธุเนาะ
มาลูกเจ้าอะไร
อันนี้ชาถูกกัน
น่า
โอ้ยลูก
เหลืออีกอันแม่น้องเทนเนาะ
<laughs>
แล้วก็ไพ่อีกบ่ เหลืออีกเหลืออีกสองบ่เบิ่งด้วย
เบิ่ง
ลูกกินข้าวกับยาสูนะ
มาทอดปลา
นั่นแหละ
เขายังตำยังอยู่ค่ะ
คนบ่เคยเฮ็ดมีแต่แม่กับเอื้อยเฮ็ดให้กินนี่มันเฮ็ดบ่เป็นนี่
เคสเขาว่าจะเอาหมกใหญ่หลาย
บ่มันอันนั้นทางลุง
เจ้านะ
อันใบดอกซางกับอันผักขะแยง
แม่ไก่น้อย
เอาแม่ไก่น้อยน้ำบ่
เออ
แม่เจดำบ่
เอ้า
แม่น
ฮะ
แม่น้องมอส แม่น้องเทน
เอาเมื่อกี้นี่บ่แม่ห้องเจดำบ่
เออก็แม่น
เออ
ก็ผู้ละห้าร้อย
เออเอาแค่ก็ได้แสดงว่า
ก็แม่นแหละ
เอาห้องแม่น้องเยี่ยมมา แม่น้องเยี่ยมเอ้ย
อะกู กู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 
มารับข่าวดี มา
อืมอุ้ยก้างมาลูก
โอ้มันยังเชยอยู่
เอาบ่ได้ยิน
สาวเอื้อยนำ
เด้อ สองเนาะเออแคทก็แม่น้องเยี่ยมเนาะ
แม่น
แล้วก็แม่น้องเทน
กับป้าเชิญ แล้วก็เจ๊ดำกับเจ๊สาย
เอาเชยอยู่ยาแล้ว
ควักควักเรามาเลย
มาพี่ มาพี่ก่อน
อืม เฮ้ย ของชายแดกกับของเฮาน่ะมันต่างกันเลยเอ้ย
โอ้ย
เอาแม่
เออแคทกับอันอันนี้เนาะ
อืม
เออ
โอ
โอ้ย ลูกห้ละ
นี่เขาบอกสองคนให้ลูกอันนี้ช่องมาให้ มารับข่าวดี
นั่นแหละ เพราะแต่มันบ่เหี่ยแหละพ่อนะ
เดี๋ยวแต่แม่น้องเทนก็สะเอื่อยบ่บัดนี้ อีกหนึ่งพันบาทเนาะเออแคทครับแม่น้องเยี่ยมเนาะ
โอ้ยก็อย่าพายุพายีอะไรกำลังตัก
ยุ <laughs> จับจับ
ขอบคุณละลายๆเด้อคุณพี่นะเนาะ ขอบคุณละลายๆเด้อคุณพี่
แม่นพี่หรือว่าเอื้อย
เออเพิ่นว่า
ที่ฝากเงินมาให้เนาะ
ก็ได้
เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้
มาถูจ้าก่อนถูจ้าก่อนเอ
เอาอีกแล้วหนึ่ง
อ
อ
เลยหนึ่ง เอาจับ
อ่ะถูจ้าก่อนถูจ้าก่อน
จับแม่น้องเยี่ยมจับ
เออแม่น้องเยี่ยม
มาดับปันกันเด้อเจ้ากับ
ถูจ้าก่อน
เออแคทเด้อ
ให้แม่น้องเยี่ยมจับโลด
คนละห้าร้อยเด้อ จ้าถูก เนาะ ได้หลาย
เฮายังห่อไปแล้ว
ขอบคุณหลายเด้อป้าขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
ยังบ่แล้ว
เอาเขาตัวหัวอ่านก็มาปอดคนเขาดินเขาบ่
ใบสามพอดีเลยจ้ะ
ถูกเอ้าถูก <laughs> อะไรเพิ่นน่ะ อ่า
กินได้แล้วซ้ำไหม
เอ้ย เอาไว้ไว้
ถึงจะยังใครอยู่ เจียงโซ่
อันนั้นก็หิวข้าวแล้ว
หมอกอดหิวเขา
ดีกินข้าวแล้วบ่
ถ้าว่าเอื้อยสิตำมังหุงผัดบ่มีโขกกับสาก
ฮะ หิวนอนได้ใด
อ้าว
คันบ่ได้นอน
จากไม่ใช่ค่ะ
แม่ฮะก็ตำน้ำใหม่แล้ว
จากไม้ไผ่จะไปทางไหนเนาะ
ยังไม่ไปก็อยู่หันแหล้วให้เธอเบิ่งเธอหวานบ่แม่นเอื้อยว่า
ไม่ซื่อๆค่ะ
เป็นยังคือมันแม่นจากไม้ไผ่ขาวๆน่ะ
ไม่เธอตอบเอื้อยไม่ก็ไม่น้ำนอกแหละ
ตั้งพกใหญ่นะอันนั้นแล้ว
อืม
ไปโลกันนะ
โอ้ยเอาเอาไว้
โอ้ยเห็นอะไรป้าน้ำหักหมอกอดหวานไม่ซื่อ
คนบ่ทันมาหลายดอกพี่น้องเอ้ยทันนั้น
แจกปันกันไปมีกับไป ปันกัน
ไม่อุ้มนะไม่อุ้มนะจักบาท อุ้มนะจักบาท อุ้มนะจักบาท ถ้าไปกินข้าวบ่ลูกนะ โอ้ผู้
ยาวหนาวเด้
ก็มายุ่นดีใช่ปะ
โอ้ พยาบาล
ยังลาบเป็ดอยู่เด็ดป้าน้ำ
ลาบเป็ดอยู่จักหน้อยจักหน้อย
จังน้อยจังน้อยก็แล้ว
ตกตกได้ได้
ไอ้เนื้อไอ้เนื้อ ป้าน้ำลูกป้าน้ำหะนะ
ใช้
อาม่าคนจะไปตำนะ
โอ้ย
ไกลเลย
ในหน้าเขาน่ะเป็นเรื่องปกติไอ้เข็มเขาจนโพสต์ด่า
ไปไหนป่านะ
โอ้ยเดินเขาที่ถาดทุแลนั่นน่ะ
มันบ่แม่นว่าไพ่ไหมป่าไอ้เข็มตั้งเขาลงไปจูบโลดของเฮาน่ะ หมุนเบิดแหละแถวหวย
ไปลงหาหลินก่อน รู้จะกินบ่ก็กินไหม กินแล้วก็พักลงกันลงหาลิ้น
อย่าบังกล้องเอ้ยเด้อหนู กล้องเอ้ย
โอเคช็อกโกแลต โอ้ยงามเด้อเจ็บเขาได้งามเด้อ หยุกโอ้ย
นั่งอาม่าจะไปเอาอีก
บอกหน่อยเด้อเอามาเอามา หาแยก
เขาได้ขายดีเขาแห่งอาม่าเนาะ
แหน่หนาอะไรสวยขักเนาะ
เขาได้ขายดีเขาแห่งอาม่าวะ
ขัก
นั่งอาม่าตลอดบ่ได้ขาที่เขา
นี่จะให้พยาบาลก่อนนะ
งามงาม
เดี๋ยวเวลาเป็ด
ก็เอาลูกไป
บ้านเด้อ เอา
เพิ่น
ซึ่งมันสิพอดีบ่ หวัดเบย
เต็มโพดสองสัตว์ตัวมีสองสัตว์
ยังน่ะกินข้าวกันยังกะหามันน่ะ
ทอด
เรายังตำมาหง
ทอดปลาหิวแห้ง
น่ะต้มเป็ดนะหมอมันคือบ่ตามมากิน
อ้าวปลาปอกแล้วแล้วเก็บ เก็บซ้ายตองเอามาลายเกินกำหนด อ้าว อันเร็วการเร็วงานก็ให้เขาเอาเมื่อห่อสมหมู
เออ
ฮะ
เอาโลด
ไม่พอสมมัวแล้วหมอนี่
ห่อสมหมูแล้วโลหนึ่งก็ได้บักลายๆห่อ
เนาะ แม่นี่แหละ
ไปซื้อตลาด
แล้วงานเจ้าอยู่ แล้วว่าเห็นพอสม